สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้หญิงพิชญ์พามาเที่ยวงาน Amazing Seafood Festival มหัศจรรย์อาหารทะเล วันที่ 2-4 กันยายน 2565 นะคะ ที่สวนสุขภาพเทศบาลศรีราชา หรือที่เราเรียกกันว่าสวนสาธารณะเกาะลอยค่ะ ก็ในงานนะคะก็จะมีร้านมาจำหน่ายอาหารทะเลนะคะ มีทั้งแบบปรุงสดแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นอาหารสำเร็จรูปด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวงานกันได้นะคะ ยังมีอีก1วันค่ะ ในงานนะคะก็จะมีร้านอาหารเจ้าดังในอำเภอศรีราชามาออกบูธกันอย่างมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาจับจ่ายซื้อของกันได้เลยนะคะ ในงานนะคะวันนี้ก็จะมีนักร้องเสียงดีนะคะ คุณเก่ง ธชยนะคะ หรือว่าเก่ง เดอะวอยซ์ ค่ะ เราก็ มาฟังดนตรีที่คุณเก่งร้องกันนะคะ
หนึ่งบทได้ไหมครับ ถ้าเดี๋ยวผมขับเสภาจะปุ๊บเข้าเพลงแล้วค่อยเอาไฟขึ้นมาโอเคไหม โอเคโอเคโอเค เอาเลยไหมครับ เธอก็ ไม่มีทางรัก หลอกให้รัก ทำไม อยาก จะทำ แล้วเธอ นั้นใจดำ อยากเห็นน้ำตาฉัน หรือ อย่างไร เอาไฟขึ้นมา ลา ลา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  ลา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 มา
คุณเก่งเสียงดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือกำลังร้องเพลงหัวใจทศกัณฐ์นะคะ เพียงแต่ว่าไม่สามารถเอาเสียงมาลงได้เนื่องจากติดปัญหาของลิขสิทธิ์นะคะ เราก็นำภาพ การแสดงมาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะคะ งานยังมีอีก1วันนะคะ วันที่ 4 กันยายนค่ะ เพื่อนๆก็ยังมาเที่ยวทันอยู่นะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยค่ะ EP นี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย